ใครไประนองนี่แบบว่าเขาคดเคี้ยวเลยนะเลี้ยวไปเลี้ยวมาขึ้นขึ้นลงลงเลย
ใช่ครับ ใช่ใช่โครงการนี้เขาจะตัดตรง
ตัดตรง
ตัดตรง
ก็คือต้องเจาะเขาเงี้ยเหรอ
เจาะเขาครับ
อ๋อ
ทางเชื่อมโยงทั้งหมดเจาะเขาหมดเลยครับพี่
ครับ
ซึ่งตรงนี้จะช่วยร่นระยะเวลาอันดับที่หนึ่งคือถ้าเวลาปกติในการเดินทางเชื่อมโยงระหว่างชุมพรระนองเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาเป็นเอ่อระยะทางประมาณ
อืม
หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ โล ตอนนี้เราตัดเส้นทางตรงปุ๊บเหลือเก้าสิบกิโล
อืม
นะครับ
อัปเดตประเทศไทย โดยเพจโครงสร้างพื้นฐานประเทศไทย สวัสดีครับ ได้เวลามาอัปเดตประเทศไทยนะครับ โดยคุณจิรวัฒน์จังหวัดหรือน้องแบงค์เจ้าของเพจโครงสร้างพื้นฐานประเทศไทยนะครับ ที่จะมาพูดคุยความคืบหน้าโครงการสำคัญสำคัญว่ามีอะไรคืบหน้ากันบ้างครับ วันนี้อยู่กับผมออโต้วสันต์มนประเสริฐนะครับดำเนินรายการ โดยสามารถติดตามรายการของเราได้นะครับ ในหลายช่องทางทางวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่ง แล้วก็ทางจานดาวเทียม พี เอส ไอ แล้วก็ทางสื่อออนไลน์นะครับ ในเครือ The States Times ด้วย วันนี้เราจะคุยในประเด็นร้อนที่น่าสนใจสำคัญ เพราะว่า
ใช่ครับพี่
มีคำถามมาเยอะเนาะ
ใช่ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาสักระยะหนึ่งเนี่ย เออ แลนด์บริดจ์ อ่า
ใช่
มีคำถามว่าตกลงจะทำ
จะไปยังไงต่อ
หรือไม่ทำ เอ๊ะ มันมีความภาครัฐออกมาให้ข่าวหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราติดตามกันอยู่เรื่อยๆว่า
ใช่ๆ ๆๆ
จะเดินหน้าไหม
ก็มันอยู่ช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาลด้วยเนาะเพราะมันเป็นนโยบายของรัฐบาลเก่า
ครับ
แล้วก็ต้องมาดูว่ารัฐบาลใหม่จะเอายังไงต่อ
อืม
ก็
อ่าฮะ
จริงๆแล้วตอนนี้เราเพิ่งได้เอกสาร
ครับ
E เอ่อ เอกสารจากมติครม.ออกมา
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับการพัฒนา Land Bridge นะครับ
อ่า
ซึ่งในตามมติครม.เลยเนี่ย เขาเขียนว่ารับทราบในโครงการและรับทราบในหลักการ
อ่า
ว่า เอ่อ เข้าใจว่าอยาก แล้วก็เหมือน เหมือนรับทราบ รับรู้ว่ามีโครงการอยู่ แล้วก็ให้ไปศึกษาเพิ่มเติม ในการศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยก็คือไปรับฟังความคิดเห็นนักลงทุน ว่าเรามองว่าจริงๆแล้วในโครงการ Land Bridge เนี่ยถูกพูดว่าจะให้มีการนักลงทุนต่างประเทศมาเข้าร่วมลงทุนอยู่แล้ว
ครับ
แต่ประเด็นคือเราต้องไปถามเขาให้ชัดว่าเขาจะมาไหม
อืม
ตรงเนี้ยเราก็เลยมีแผนที่กระทรวงคมนาคมอะครับ จะมีการทำโรดโชว์ หรือว่าเข้าไปเปิดแสดงเหมือนเราไปเปิดบูธแสดงว่าเฮ้ยเรามีงาน
พรีเซนต์โครงการของเราอะเชิญชวนให้มาร่วมลงทุนอ่ะอ่า
present โครงการว่า ใช่สนใจไหม จะเข้ามาจะมาพัฒนานิคม มาพัฒนาท่าเรือ
อืมอืม
มาพัฒนาทางรถไฟ
อืม
หรือมอเตอร์เวย์ต่างๆ พวกนี้สนใจเข้ามาไหม
อืมอืม อืม
ครับพี่ ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราเตรียมจะทำต่อใน step ถัดไปแล้วก็จะสุดท้ายตอน
อ่า
ตอนจบของโครงการนี้เราก็จะออกมาเป็น อาร์ เอฟ พี หรือว่ารายละเอียดเพื่อที่จะเปิดประมูลหาผู้ร่วมลงทุน
อืม
นะครับ
คือสุดท้ายก็ต้องไปคุยกับนักลงทุนก่อนแหละ
ใช่
เออ ไปทาบทามน่ะ อ่ะสนใจไหม
ใช่ว่าตอนเบื้องต้นต้องทาบทามก่อนเพราะ
อ่าทาบทามก่อน
ใช่ว่าเฮ้ยมีรายที่หนึ่ง สอง สามไม่สนใจใน condition แบบไหน คุณต้องการจะทำอะไรบ้าง สมมุติว่า
เออ
เขาอยากทำท่าเรือสองท่า โอเค มี มีใครอยากทำทางรถไฟไหม
อืม
มีใครอยากทำมอเตอร์เวย์ไหม ถ้าสมมุติว่าอันไหนไม่มีอ่ะรัฐบาลจะต้องทำยังไงเพื่อให้มี หรือว่าจะ subsidy หรือว่าจะสนับสนุนยังไง อันนี้จะเป็นรายละเอียดที่ต้องคุยกันครับพี่
เห็นมีการเปิดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนไปบ้างแล้ว
ใช่ครับ
อะฮะ
ทั้งโครงการเนี่ยมันรับฟังความคิดเห็นไปหลายส่วนมากเลย ทั้งทางรถไฟแล้วก็รับฟังความคิดเห็นไปแล้วส่วนหนึ่ง
ครับ อืม
เอ่อ มอเตอร์เวย์เนี่ย เอ็ม อาร์ Map ก็รับฟังความคิดเห็นไปแล้วอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นตัวไอตัวท่าเรือสองท่า
อืม
ท่าเรือทั้งฝั่งเอ่อระนองแล้วก็ฝั่งชุมพรนะครับ
เราย้อนกลับมาให้น้องแบงค์ เอ่อ พูดภาพรวมของโครงการสักนิดหนึ่งแล้วกัน
โอเคครับพี่
นะครับว่าโครงการ Land Bridge เนี่ย จริงๆมันเป็นแต่สมัยรัฐบาลยุคที่แล้ว
ใช่มันรัฐบาลเก่า
เขามีการเข้าครม.ไปแล้วนะ
เออ ใช่ครับรับทราบข้อมูลใช่ๆ
ใช่ไหมรับทราบข้อมูลในรัฐบาลชุดที่แล้วนะคราวเนี้ยก็คือทำไมต้องทำ
ๆเหมือนกันคล้าย ๆ กัน อา
โครงการมันมีอะไรบ้าง ช่วยแรปอัพสั้นๆก่อน
โอเค เราสรุปง่ายๆครับ
เออ
โครงการ Land Bridge เท่ากับ เอ่อ โครงการคอคอดกระ
อ่า
อ่าเราคนไทยเรามีความฝังใจเรื่องว่าเราจะมีเส้นทางขุดคลองคอคอดกระ เพื่อที่จะผ่านไทย เอาตัดประเทศเพื่อจะทำเป็นท่าเป็นคลองผ่านเมืองไทย
แต่เราไม่ได้ขุดนะ
เราไม่ได้ขุดอ่าประเด็นคือเราอะมองว่าถ้าเราขุดปัญหามันตามมาเยอะ
เออ อ่า อ่า
ทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆ แล้วก็รวมถึงตัวพื้นที่เนี่ยจะถูกมีการ เอ่อ พัฒนาพื้นที่ในอีกรูปแบบนึง
อืม
รวมถึงมูลค่าการลงทุนอีกเป็นน่าจะ สองถึงสาม ล้านล้านถ้าจะขุดคลอง
ครับ
แต่กลับกันครับ Land Bridge หมายความว่าสะพานบก
อืม
เราทำขุดคลองคือเราทำสะพานน้ำเนาะเราทำให้น้ำผ่าน
อืม
แต่ตอนนี้เราทำสะพาน
อืม
สะพานบกหมายความว่าเราจะมีท่าเรือสองฝั่ง ทำหน้าที่ในการจุดรับสินค้า แล้วก็ขนถ่ายไปอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อจะส่งสินค้าไปอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
อันนี้เขาเรียกว่า Land Bridge ครับ
อืม
ซึ่งในโครงการเนี่ยมันจะมีเรามองว่าเป็น complex ก็คือการเป็นหน่วยรวมๆหลายๆอย่างในโครงการนี้
ครับ อืม
แน่ๆเลยคือหนึ่งท่าเรือสองท่า ฝั่งอันดามันจะอยู่บริเวณอ่าวอ่างอำเภอราชกูฏทางใต้ของจังหวัดระนองอำเภอเมืองจังหวัดระนอง
ครับ
อีกฝั่งนึงคือฝั่งอ่าวไทยครับ จะอยู่บริเวณแหลมลิ่ว อำเภอหลังสวนนะครับ
อืม
สองฝั่ง พอมันมีสองฝั่งปุ๊บ เราก็ต้องมีการทำเส้นทางเชื่อมโยง เส้นทางเชื่อมโยงจะเป็นเส้นทางใหม่ที่เกิดขึ้นใหม่เลย ไม่ได้วิ่งทางเส้น คือปกติคนเดินทางจากระนองไปชุมพรเขาจะขึ้นข้างบนไปแล้วก็อ้อมไปนะครับ แล้วก็จะไปเข้าเมืองชุม อำเภอเมืองชุมพร แต่ตอนนี้เราเป้าเราคืออำเภอหลังสวน
อืม
เพราะนั้นเขาจะตัดทางใหม่ผ่านเขา บริเวณนั้นจะเป็นภูเขาสูงมาก
ใช่ใครไประนองนี่แบบว่าเขาคดเคี้ยวเลยนะ เลี้ยวไปเลี้ยวมาขึ้น
ใช่ครับ
ๆลง
ใช่ใช่
ๆ เลย
โครงการนี้เขาจะตัดตรง
ตัดตรง
ตัดตรง
ก็คือต้องเจาะเขาเงี้ยเหรอ?
เจาะเขาครับ
อ๋อ
ทางเชื่อมโยงทั้งหมดเจาะเขาหมดเลยครับพี่
ครับ
ซึ่งตรงนี้จะช่วยร่นระยะเวลาอันดับที่หนึ่งคือถ้าเวลาปกติในการเดินทางเชื่อมโยงระหว่างชุมพรระนองเนี่ย
อืม
ต้องใช้ระยะเวลาเป็น เอ่อ ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ โล ตอนนี้เราตัดเส้นทางตรงปุ๊บเหลือ เก้าสิบ กิโล
อืม
นะครับ อันดับที่สอง พอทำตัดตรงปุ๊บมันมีอุโมงค์ อย่างที่พี่ออโต้บอก เขาสรุปเส้นทางอุโมงค์มาแล้วประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร
ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร
เก้าสิบ กิโลเนี่ยเป็นอุโมงค์
โอ้โฮ
ยี่สิบเอ็ด กิโล
เออ
ปริมาณมหาศาลใช่ครับแต่
เยอะนะเยอะนะเออ
แต่มันช่วยร่นระยะเวลาได้ แล้วก็เราจะไม่ทำให้ทางมันขึ้นลง เราจะตัดเป็นทางให้มันราบที่สุด
อา
เพราะว่าเมื่อไหร่มันตัดทางราบ
อืม
รถไฟก็ใช้งานได้เร็วไม่มีการไต่เขา
อืม
ไม่ทำให้ช้า
อืม ๆ ๆ
รถบรรทุกก็ทำงานได้ มอเตอร์เวย์ตัดทางตรง รถจราจรทุกอย่างมันจะเรียบหมด มันจะทำเดินทางสะดวกขึ้นครับ
อืม หมายความว่าที่น้องแบงค์พูดเนี่ย จากอ่าวอ่าง
ไปแหลมริ่ง
จากชุม อ่า จากหลังสวนเนาะ
ครับ
อ่า อ่าวอ่างไปหลังสวน อ่า
อ่าฮะ
มันจะเป็นเส้นทางการขนส่งสินค้าข้าม
ข้ามแผ่นดิน
ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือใช่ไหม
ใช่
ถนน
ครับ
อ่า ที่มีมอเตอร์เวย์อยู่ แล้วก็จะมี
ใช่ครับ ทางรถไฟ
รถไฟด้วย
ใช่
อ้อ
ผมแถมอีกนิดนึง ในเส้นทางนี้เขาประเมิน ถ้าเขาเรียกว่าเป็นเฟสสูงสุดของเส้นทางนี้ เขาจะทำทางรถไฟ สอง ชุด
เป็นยังไงครับ?
ชุดที่หนึ่ง คือรถไฟปกติที่เราใช้
ครับ
ขนาดราง หนึ่ง เมตรนะครับวิ่งก็คือเชื่อมต่อกับรถไฟปัจจุบันที่เราใช้อยู่
อืม ๆ ดั้งเดิม
ดั้งเดิมเลยก็คือ
อือ ๆ ๆ
มีทำทางแยกออกไปจากทางเส้นทางเดิมที่แถวๆหลังสวน
ที่จากทางใต้ขึ้นมานะอา
ใช่ทั้งทางใต้ทั้งทางเหนือลงไปเนี่ยก็คือทำทางแยกไปสองทาง
ครับ อืม
รถไฟขนาดราง หนึ่งเมตร
ครับ
มาตรฐานการรถไฟไทย
อืม
นะครับ อีกอันนึงคือเขาเรียกว่าจะเป็นทางรถไฟแบบ Standard Gauge หรือว่ารถไฟขนาดทางมาตรฐาน หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร
ที่เราคุย เคยคุยกันใน อี พี ก่อน
ใช่ครับ
อา
ซึ่งไอ้ Standard Gauge หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรเนี่ยจะเอาไว้ขนสินค้าโดยเฉพาะขนาดหนัก
อา
แล้วเขาสามารถขนสินค้าแบบซ้อนสองชั้นได้
อ๋อ
มันทำให้ปริมาณการขนส่งเพิ่มขึ้นกว่าปกติ
เพิ่มมากขึ้น
กว่าเท่าตัว
อืม
แล้วก็ความเร็วก็ได้มากขึ้น เหมาะสมกับการขนส่งสินค้าโดยเฉพาะ
อื
นะ
ม
แล้วตรงนี้ก็คือตามข้อมูลที่ผมได้เนี่ย คือเขาจะใช้การขนส่งแบบอัตโนมัติเหมือนว่ามีรถจักรอยู่สองฝั่ง
ครับ
วิ่งไปวิ่งมาอัตโนมัติ รับส่งถึงท่าเรืออีกฝั่งนึงขนไปอีกท่านึงเลย
อืม อืม
อัตโนมัติเลยนะครับ สำ- สำหรับตัว Standard Gauge
แล้วการสร้าง Land Bridge เนี่ยครับ มันจะเกิดประโยชน์อะไร ทำไมมันต้องสร้างอะ?
ก็ลองคิดดูง่ายๆครับพี่ ปัจจุบันนะครับ เอ่อ สินค้าของภาคใต้ทั้งหมดเราเนี่ย ส่วนใหญ่จะส่งส่งไปสองที่ ต้องการ ถ้าสมมุติอยากจะส่งออกต่างประเทศเนี่ย เราส่งไปสองที่ครับ ส่งไปทางมาเล
ครับ
หรือส่ง เอ่อ ส่งไปทาง ทางใต้ เชื่อมต่อกับมาเลผ่านทางเรือ
เรือเหรอไปทางเรือเหรอ? อ๋อ
ออกทางมาเล มาเลก็มีทั้งสอง ท่าเรือสองฝั่ง ก็คือทั้งฝั่งอันดามัน
ครับ
แล้วก็ทั้งฝั่งอ่าวไทย
อืม
กับอีกจุดหนึ่งก็ต้องวิ่งขึ้นเหนือมา มาส่งที่แหลมฉบัง
อือฮึ
อ่า อันเนี้ยกลายเป็นว่าภาคใต้เราเนี่ยไม่มีท่าเรือที่มีเป็นท่าเรือน้ำลึกขนาดใหญ่เนี่ยไม่มีให้บริการเลย
อืม
ทำให้จริงๆทั้งๆที่ภาคใต้เราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อุดมไปด้วยทรัพยากร
ครับ
ทั้ง เอ่อ เอ่อ มีแร่ธาตุต่างๆ มีพวก เอ่อ เรียกเป็นผลไม้ต่างๆเนาะส่งออกได้
อะฮะ
แต่กลายเป็นว่าเราต้องไปยืมพื้นที่อื่นในการขนส่งออก การสร้าง Land Bridge เนี่ยผมอยากจะให้มองง่ายๆว่าเราเป็นการรวมโครงสร้างและโครงการอื่นๆมาเพื่อให้มันเกิดการรวมร่างกันและเกิด synergy หรือการสร้างสร้างแรงขับดันที่มันใหญ่มากกว่าแค่การสร้างท่าเรือ จริงๆแล้วท่าเรือที่เขามองไว้คือการจะสร้างท่าเรือฝั่ง
อืม
ตะวันตกของไทยคือท่าเรือระนอง จริงๆก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีแค่ท่าเรือระนองที่เดียว มีแผนเมื่อก่อนทำมาปุ๊บก็จะมีอยากจะทำท่าเรือที่กระบี่ มีปัญหาโดนคัดค้านจากเรื่องสิ่งแวดล้อม
อืม ครับ
จะไปทำที่ เอ่อ สตูล
ครับ
ปากบาลาก็โดนคัดค้าน
อืมอืม
เมื่อก่อนจริงๆสตู เอ่อ กระบี่เนี่ยเคยเป็น Land Bridge มาครั้งหนึ่งละ
อืม
ถนนสายสี่สี่ บางคนเขาเรียกว่าถนนเซาเทิร์น ทำถนนมาไม่มีท่าเรือ เพราะโดนคัดค้าน ทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งฝั่งสุราษฎร์
อืม ครับ
แล้วก็ทั้งฝั่งตัว
อืม
เอ่อ กระบี่ อีกฝั่งพอโครงการที่สอง เขาก็ทำ Land Bridge ที่ ที่สอง ที่มีแผนจะทำเหมือนกัน มีทุกอย่างเลย มีทั้งมอเตอร์เวย์ มีทั้งทางรถไฟ มีการคิดแล้ว อยู่ที่สตูล เชื่อมไปสงขลาสอง
อืม
สงขลาสองก็อยู่เป็นสงขลาทางด้านใต้ลงมาหน่อยนึง ตรงนี้ก็ติดปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่อง เอ่อ พื้นที่อนุรักษ์ต่างๆ ก็มีปัญหามาก หลังนั้นเขาเลยมองว่า อ่ะ งั้นล่างไม่ได้ละ ข้างขึ้นข้างบนเลย
อืม
พอขึ้นข้างบนก็จะไปอยู่ที่ระดับชุมพรกับระนอง
อืม
ดังนั้นตรงนี้จะเป็น corridor หรือเป็น area ที่สามารถจะพัฒนาได้ เพราะพื้นที่โดยรอบแถวๆนั้นจะเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้เป็นพื้นที่ เอ่อ ทรัพยากรทางทะเลมาก
ครับ
เท่ากับทางด้านโซนใต้ครับผม
อะฮะ คราวนี้เนี่ยหมายความว่า ดั้งเดิมเราก็ต้องไปแหลมฉบัง
ใช่ครับพี่
วิ่งอ้อมช่องแคบมะละกา
ใช่ แล้วก็
หรือว่า
อ้อม แล้วก็ไปยุโรป แล้วถ้าเราจะไปยุโรปต้องอ้อมผ่านมาสิงคโปร์
เหมือน ต้องอ้อมกลับมาเหมือนเชื่อมอ่าวไทยกับทางฝั่งมหาสมุทรอินเดีย
ใช่
ตอนนี้มัน มันต้องไป
ต้องไปอ้อมผ่านสิงคโปร์
ผ่านช่องแคบ ซึ่งอาจจะมีเรือเยอะไปไหม
ใช่
ใช่ไหมครับ?
หนึ่งคือเรือเยอะ แน่นอนครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับ คือประเด็นสำคัญเนี่ย ช่องแคบมะละกา แล้วก็ตรงบริเวณสิงคโปร์เนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่ขนส่งน้ำมันอันดับต้นๆของโลก เพราะ
อ๋อ
น้ำมันจาก เอ่อ ตะวันออกกลางส่งไปหาจีนเกาหลี
อืม
ญี่ปุ่น
อืม ๆ
แล้วมันไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับช่องแคบมะละกา เขาไม่ได้มีการหยุดเรือเลยนะครับ แค่วิ่งผ่านเฉยๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาเลยมองว่าปริมาณมันเยอะ อันนี้คือ อันนี้คือสิ่งที่มันวิ่งอยู่แล้วปัจจุบัน แล้วก็มีเรือที่เป็นเรือขนสินค้าเนี่ยที่วิ่งต้องจอดที่ท่าเรือสิงคโปร์ด้วยส่วนหนึ่ง เขาเลยมองว่าบางส่วนเนี่ยพื้นที่ทางโซนมะละกาเนี่ยมันมีปริมาณการคับคั่งของจราจรทางเรือปริมาณมาก ดังนั้นเขาเลยพยายามว่า อ้าว งั้นเป็นโอกาสของไทยสิ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราสามารถทอนการขนส่งบางส่วนให้มันมาจอดที่ฝั่งไทยได้บ้างไหม เช่น เอ่อ ระนอง
อืม
ถ้ามาจอดที่ระนองได้ปุ๊บเนี่ยมันจะช่วยลดปริมาณในช่องแคบมะละกาได้ปริมาณมหาศาลเลย
อืม
แล้วก็รวมอีกขาหนึ่งคือปริมาณเรื่องเกี่ยวกับการขนส่งน้ำมัน ถ้าเราสามารถเอาเรือขนส่งน้ำมันที่จะส่งไปจีนเนี่ย เราดึงมาบางส่วนเพื่อที่จะส่งผ่านจีนตอนใต้
อืม
ผ่านระบบรถไฟทางคู่ที่เมื่อกี้ที่เราพูดไปตั้งแต่ อี พี ก่อนๆหน้าว่าเส้นทาง เอ่อ ขอนแก่นหนองคายเนาะ
มันจะเชื่อมกัน
มันจะเชื่อมกันและไอ้
อืม
ขอนแก่นหนองคายมันก็จะเชื่อมไปลาวเข้าจีน จีนตอนใต้ไม่มีทางออกทะเล
อืม
เราก็เป็นทางออกทะเลให้เขาได้ครับพี่ตรงนี้มันก็จะเป็น
อืม อื ม
key point สำคัญอีกจัวหนึ่งเลยว่าเราสามารถช่วยส่งเสริมกัน มันเป็นการช่วยกันมากกว่า มันไม่ได้เป็นการแข่งขัน
อืม
บอกเลยว่าเราไม่ได้ต้องการจะไปแข่งกับสิงคโปร์
ครับ
เพราะสิงคโปร์เขาอยู่ได้ด้วยการเป็นพ่อค้าคนกลาง
อืม
เขาไม่ได้พึ่งพาอาศัยการเป็นหับของการขนส่งสินค้าเท่าไหร่หรอก แต่เขาเป็นพ่อค้าคนกลางของอาเซียน แล้วก็ภูมิภาคเอเชีย แต่เราเนี่ยต้องการจะมาเป็นโอเค เรามาทอนเอาปริมาณการขนส่งบางส่วนจากมะละกาออกไป ไปแปะไว้ที่ระนองเพื่อจะส่งขึ้นจีนได้บ้าง ตรงนี้มันจะช่วยมันช่วยแบ่งกันครับผม
อืม ในภูมิภาคทางด้านเอเชีย
ใช่ครับพี่
ในฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนาะ
ใช่ครับ
นะฮะ นอกจากจะเกิดประโยชน์ในการขนส่งสินค้าในระดับประเทศระดับโลกละระดับเอเชียละ คนในพื้นที่อะครับ เขาจะได้ประโยชน์อะไร
อือฮึ อ่า โอเค การพัฒนาตัวเรามองเราไม่ได้มอง Land Bridge เป็นแค่เป็นแค่สะพานที่มันวิ่งมาผ่านแล้วก็มีท่าเรือสองท่า
อืม
มันจะสร้างเศรษฐกิจอีกมหาศาลนะครับ สร้างงานอีกมหาศาล คนในพื้นที่จากการประเมินเบื้องต้นเลยนะครับ เขาประเมินการจ้างงานคนในพื้นที่ไว้ สองแสนแปดหมื่น ตำแหน่ง
อืม
สองแสนแปดหมื่น ตำแหน่งคน เอาจริงๆ คนในพื้นที่แทบจะไม่พอ
ไม่พอนะเออๆ
ไม่พอ สองจังหวัด
ๆ
เขามองว่าระนองเนี่ยมีความต้องการประมาณ แสนสาม
อืม
ชุมพรอีก แสนห้า นะครับ แล้วถ้าโครงการนี้เสร็จเนี่ย ทางสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจ และสังคมแห่งชาติเนี่ย ประเมินว่าเขาจะเพิ่ม จี ดี พี ของประเทศเนี่ยครับ ไปเป็น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
โอ้โฮ
เพิ่มเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อะฮะ ๆ
ต่อเนื่องเลยนะครับ คือเพิ่มจากเบสเดิม สมมติว่าเราอยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพิ่มเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีไปอีกยาวๆ เหมือนกับการที่เราทำ อี อี ซี เมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วเลย
อืม
มีเหมือนสมัยที่เราทำ Eastern Seaboard เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วครับ
ครับ แล้วความเชื่อมโยงระหว่าง อี อี ซี ที่น้องแบงค์พูดอะ กับทางด้าน Land Bridge อะ
อืม
มันจะต่อเนื่องเชื่อมโยงกันไหม
จริงๆแล้วเนี่ยเรามอง Land Bridge ถ้าถ้ามองถ้ามองลองหลับตานึกดีๆ เราจะเห็น Land Bridge สอง Land Bridge
อ่า
Land Bridge ที่หนึ่งคือ Land Bridge ที่เชื่อมระหว่างระนองกับชุมพร
ครับ
Land Bridge ที่สองคือเชื่อมจากระนองกับแหลมฉบัง
อ่า
จริงๆเขามีเคยมีโครงการศึกษา อี อี ซี to เอส อี ซี อ้าวผมลืมพูดไปว่า
อือฮึ
เอส อี ซี เนี่ยครับมันคือพื้นที่ระนองชุมพรสุราษฎร์โซนนี้เขาจะพัฒนาเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษอีกเขตหนึ่งเขาเรียกว่า Southern Economic Corridor
หมายความว่าเป็นภาพใหญ่
เป็นภาพเป็นภาพกว้างๆที่เรามอง
กว้างๆก่อน อ่า
ที่มองเห็นเป็นภูมิภาคแล้วคล้ายๆกับ อี อี ซี เป็นพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจที่เรามองโฟกัสไปเลยว่า
ใน สามสี่จังหวัดนี้แหละอ่าอ่า
สามสี่จังหวัดตรงนี้
อ่า
ให้มีมีการสนับสนุนเอกชนเพื่อที่เข้ามาลงทุนในพื้นที่นี้เขาเรียกว่า
อืม
เอส อี ซี
ครับ
ครับผม ซึ่งตรงนี้เขาจะมีการเชื่อมต่อกัน สอง จุดก็คือเขาเป็นโครงการชื่อ เอส อี ซี to อี อี ซี to เอส อี ซี จะมีการทำทางรถไฟ ทางรถไฟสายใต้ทำเสร็จแล้ว
อืม
นครปฐมชุมพรเตรียมจะเปิดประมาณไม่ปลายปีนี้ก็ต้นปีหน้า
นครปฐมชุมพร อ่า
ทางคู่
อ่า
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ดังนั้นตอนนี้กลายเป็นว่าเส้นตอนนี้ถ้าถ้าทำเส้นขวางมาเชื่อมต่อระหว่างระนองกับชุมพรเสร็จปุ๊บก็จะได้เป็นเส้นรูทยาวเลยเชื่อมตั้งแต่ระนองสามารถไปต่อกับแหลมฉบังแล้วก็ต่อ อี ซี ได้โดยตรงโดยใช้ทางคู่
อ๋อ
ทางวิ่งความเร็วเต็มที่เลย
คือคือก็คือเชื่อมกันถึงกันเลย
ถึงกันอยู่แล้วสบายเลย
อ่า เพราะพี่ยังมาถามว่า เอ๊ะ แล้วแหลมฉบังของเรามันบทบาทต่อไปมันจะเป็นยังไง เพราะว่า มันจะถูกเชื่อมกันใช่ไหมไหนช่วยเล่าให้ฟัง
อ่าใช่ คืออย่างนี้ครับ คือแหลมฉบังเองเนี่ยก็จะถูกยกระดับ จริงๆแล้วมันไม่ได้ไปลดความสำคัญของแหลมฉบัง
อะฮะ
กลับกันกลายเป็นเพิ่มความสำคัญของแหลมฉบังด้วยซ้ำไป เพราะสินค้าบางอย่างต้องบอกว่าแหลมฉบัง สิ่งที่แหลมฉบังและ อี อี ซี มีคือโรงงาน
อืม
โรงงานที่เป็นโรงงานแปรรูปแล้วก็เป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่มีมูลค่ามหาศาล ดังนั้นระนองจะเป็น synergy หรือเป็นตัวผลักดันตัวเพิ่มศักยภาพให้กับแหลมฉบังและ อี อี ซี คือรับวัตถุดิบมา
อืม
ไปส่งที่แหลมฉบัง หรือเอาวัตถุดิบมาแปรรูปที่แหลมฉบังแล้วไปส่งที่ระนอง
อืม
อีกส่วนหนึ่งเขาจะมีการเดินทางเชื่อมโยงระหว่าง เอส อี ซี กับ อี อี ซี กับ เอ ดี ซี เนี่ยจะมีทั้งสองขาครับ คือหนึ่งคือระบบราง ระบบรางที่ที่ผมพูดก็คือทางคู่เสร็จแล้ว เหลือแค่การทำ cross ตัวเดียวที่มันจะเชื่อมโยงกัน
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือถนน ถนนก็จะมีอยู่แล้ว แล้วก็จะมีการพัฒนามอเตอร์เวย์ด้วยนะครับ อีกอันนึงก็คือการทำทางเรือ ทางเรือเนี่ยเราจะมีเรือขนาดเล็กที่วิ่งเชื่อมกันระหว่างแหลมฉบังกับชุมพร สามารถลงลงแหลมฉบังปุ๊บวิ่งมาชุมพรแล้วก็มาโหลดของที่ชุมพรขึ้นไประนองได้เลย
อื
ถ้าทางรถไฟไม่สะดวก
ม
ถ้าทางถนนไม่สะดวกใช้เรือก็ได้
อา ตรงเลยนะ
สามทางที่เราจะสามารถวิ่งผ่านเส้นทางเพื่อจะยื่นเชื่อมโยงระหว่าง
อืม
เอส อี ซี กับ อี อี ซี ได้
อืมก็คือมันจะทำให้ทั้ง
ครับผม
สอง ฝั่งเนี่ยมีความเจริญเติบโต
ใช่ครับ
นะ
แล้วก็สร้างงานให้กับคนคนไทย ไม่ใช่แค่คนภาคใต้นะครับ คนไทยทั้งประเทศจะสร้างงานอีกมูลค่ามหาศาล เพราะเรามองว่าตรงนี้มันคือประตูบ้านหลัง ประตูบ้านบานใหม่ ที่เราจะเปิดประตู แล้วก็ประตูบ้านบานนี้มันจะพาให้เราเนี่ยมีค่าโลจิสติก ค่าเดินทางที่ถูกลง ค่าขนส่งที่ถูกลง และเปิดพื้นที่ใหม่ในการพัฒนา เพราะแน่นอนการทำนิคม การทำท่าเรือจะมาพร้อมกับนิคมอุตสาหกรรม แต่เป็นนิคมเบา ก็คือหมายความว่านิคมที่แปรรูปขนาดเล็ก รีแพ็คหรือใส่บรรจุห่อ แล้วก็ส่งออกครับ
อืม แสดงว่าถ้าเกิดพี่มีบริษัทเหมือนจะส่งสับปะรดเนาะ
ครับ
จากประจวบหรือทางใต้เนี่ย พี่ก็ส่งขึ้นมาที่ท่าเรือที่ระนอง ชุมพรได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
หรือว่าพี่มีสินค้าจากทางเหนือ
ใช่ครับ
ก็มาตามรถไฟรางคู่
ใช่ครับ
ที่เราจะทำเนี่ยนะ
ใช่ครับ
มาเชื่อมต่อตรงนี้ได้เลยทั่วทุกภาคของประเทศ
ใช่ครับ ทั่วทุกภาค คือเรามอง เรา เราต้องมองว่ามันคือประตูบ้านที่ทุกคนใช้งานได้
อา
ทั้งประเทศใช้งานได้หมด ไม่ใช่ว่าเป็นของไทย เป็นของภาคใต้ เอส อี ซี จะใช้แค่นั้น ไม่ใช่ มันคือประตูที่คนทั้ง
อืม
ทั้งประเทศใช้ด้วยกัน แล้วคนทั้งอาเซียนจะมาใช้ประตูบ้านบานนี้กับเรา
อื ม
รับของจากลาว รับของจากเวียดนาม มาส่งออกระนองได้
อืม
เพราะว่าปัจจุบันเขาต้องอ้อมถูกไหมครับพี่ ต้องอ้อมแหลม
อะฮะ
ต้องไปผ่านมะละกา ผ่านสิงคโปร์ เขาสามารถขนส่งผ่านทางรถไฟวิ่งเข้ามาได้ ทางรถไฟจะเป็นตัวเปลี่ยนของรูปแบบการให้บริการการขนส่งของไทยไปได้แบบคนละเรื่องเลยครับพี่
อันนี้จะช่วยเรื่องของระยะเวลาในการขนส่ง อย่างเช่นปลา
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีความสดมากขึ้น เพราะมันใช้เวลาน้อยลง
ใช่ครับ ใช่ ปลา หรือว่าผมมองว่าเป็นสินค้าทางทางการเกษตรอา
ผลไม้เกษตรต่าง ๆ เออ
แล้ว แล้วมันเป็นอย่างที่ผมบอกมันคือประตูบานใหม่ของอาเซียน เพราะว่าถ้ามัน
อืม
ปัจจุบันประตูฝั่งนี้ไม่มีเลย
ครับ
ถ้าจะมีก็คือมาเลสิงคโปร์ที่มันลงไปล่างอีก
อืม ก็ต้องลงไปช่องแคบมะละกาอยู่ดี
ใช่ สุดท้ายก็จะไปบรรจบที่ช่องแคบมะละกา
ซึ่งใช้ระยะเวลาในการเดินทางเป็นวันนะ
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญคือมันแออัด
เออ เอๆ
แต่เราบอกว่าเอ้ยทางประตูบ้านเราโล่งอ่ะมาใช้บ้านเราไหม
อืม อืม
เพราะนั้นสุดท้ายคือปัจจุบันเขาต้องเอาขนของมามาเปลี่ยนถ่ายมาอะไรพวกนี้เราขนทีเดียวเลยครับทางรถไฟเรามีโครงข่ายรถไฟเราลงทุนกับโครงข่ายรถไฟไปเยอะดังนั้นโครงข่ายรถไฟพวกนี้จะมีประโยชน์ในการ รับ
อืม
และส่ง เราจะกลายเป็นฮับของโลจิสติกอย่างแท้จริงของอาเซียน
อืม ก็ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ของ
ใช่ครับพี่
ของ อา เอเชียเลย ของอาเซียนเลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งจริง ๆ แล้วก็จะมีการสร้างทั้งท่าเรือขนาดใหญ่ ถนน
ครับ
หนทางมอเตอร์เวย์ แล้วก็รถไฟต่าง ๆ นานาที่จะเชื่อมโยงนะ บน Land Bridge ที่เราคุยกัน ถามต่อว่างบประมาณ
ครับผม
ในการสร้างเขาคาดการณ์กันไว้ยังไง แล้วก็วิธีการสร้างเป็นยังไงครับ?
โอเคก็จริงๆแล้วเนี่ยครับตัวทั้งโครงการเนี่ยเขาแบ่งซอยเป็นเฟสต่างๆนะครับแต่ถ้ามองรวมทั้งโครงการเลยในระยะประมาณสักห้าสิบปีเนี่ยเขาจะลงทุนเบ็ดเสร็จอยู่ประมาณหนึ่งล้านล้านบาท
หนึ่งล้านล้าน บาท
ใช่ครับแต่เงินลงทุนเนี่ยต้องมาจากเอกชนนะ
อืม อืม
มันเป็นบางส่วนส่วนใหญ่จะมาจากเอกชนแล้วรัฐบาลเป็นผู้จัดหาแล้วก็ผู้ผู้ผู้จัดการเรื่องเอ่อที่ดินแล้วก็เป็นผู้บริหารจัดการโครงสร้างเบื้องต้นเบื้องเบื้องต้นให้กับทางเอกชนเพื่อเอาไปใช้
ครับ
ทำงานต่อนะครับ
อืม
แล้วก็ในสี่เฟสเนี่ยเขาแบ่งเป็นโซนแบ่งในเป็นขั้นตอนนะครับในการรับ สินค้าได้ในแต่ละโซนอันดับที่หนึ่งเลย ท่าเรือฝั่งระนองเริ่มต้นในปีในปีแรกเขาประเมินไว้ว่าปีสองห้าเจ็ดสามนะครับจะเปิดให้บริการที่รองรับตู้สินค้าได้ประมาณหกล้าน ที อี ยู
หกล้าน ที อี ยู
ต่อปี
ครับ
นะครับหกล้าน ที อี ยู ก็ประมาณสักครึ่งหนึ่งของแหลมฉบังในปัจจุบัน
อืม
ไม่น้อยนะครับไม่น้อยนะครับเพราะว่าปีแรกถ้าผมจำไม่ผิดปีแรกที่แหลมฉบังเปิดประมาณแค่สี่ล้าน
อืม
ที อียู
อือฮึ
อันนี้ใหญ่กว่าที่แหลมฉบังในครั้งแรกด้วยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งชุมพร ชุมพรเขาแบ่งเป็นสี่เฟสในเฟสที่หนึ่งเลยเนี่ยเขาจะเป็นสี่ล้าน ที อี ยู เพราะว่าต้องบอกว่าฝั่งชุมพรมันจะเป็นท่าเรือที่รับสินค้าจากหลายๆท่าเรือมาแล้วเพื่อรับอาจจะเป็นพื้นที่ในโซนเอ่ออาเซียนต่างๆเวียดนามกัมพูชารวมถึงแหลมฉบังเนี่ยวิ่งมาส่งที่ท่าเรือชุมพรเพื่อจะส่งไปฝั่ง เอ่อ ระนองนะครับ โอเคแล้วในเฟสถัดๆไปนะครับก็จะอย่างฝั่งระนองเนี่ยก็จะจากหกล้านจะเป็นสิบสองล้าน
อืม
สิบสองล้านก็จะเป็นยี่สิบล้าน
อืม
เบ็ดเสร็จคิดว่าจะไปถึงยี่สิบล้านภายในประมาณปีสองห้าเจ็ดเก้า
โอ้โฮ
นะครับก็
ก็คือ ตู้คอนเทนเนอร์เยอะมากเลยนะ
สิบ ใช่ยี่สิบล้านนี่ใหญ่กว่าแหลมฉบังนะ
เออ ๆ ๆ
ปัจจุบันแหลมฉบังมันสิบสองล้านถ้าผมจำไม่ผิด
อืม ก็ หนึ่ง เท่าเนาะ
ใช่เกือบๆเท่าตัวของแหลมฉบังนะครับ
ประมาณเท่าตัวเลยอะอืม
แต่ฝั่งชุมพรก็เหมือนกันนะครับก็คือแม็กซิมัมอยู่ที่ยี่สิบล้านแต่มันจะช้ากว่าเพราะว่าเราเราต้องเข้าใจ
อืม
character ของฝั่งชุมพรกับชุมพรจะเป็นฝั่งรับ ฝั่งจ่ายออกจะเป็นฝั่งระนอง
ครับ
นะครับ แล้วก็ในการทั้งสี่เฟสเนี่ยครับ เขาแบ่ง สี่ เฟสเนี่ยจะแบ่งการลงทุนย่อยๆในแต่ละพื้นที่นะครับ ในเฟสที่หนึ่งเลย ในการลงทุนเฟสที่หนึ่งเลยเนี่ยน่าจะประมาณปี สองห้าเจ็ดสาม นะครับ ลงทุนในครั้งแรกอยู่ประมาณ ห้าแสนล้าน
ห้าแสนล้านบาท
ห้าแสนล้านบาทในปี
อืม
ในปี สองห้าเจ็ดสาม เพื่อให้เปิดให้บริการได้
อื
นะครับ
ม
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีท่าเรือสองท่านะครับ ชุมพรกับระนอง เส้นทางเชื่อมโยงท่าเรือสองท่า ทั้งถนนมอเตอร์เวย์ ทางรถไฟ
อืม
นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งพอหลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะมีการลงทุนตัวท่าเรือในค่อยๆอัปเกรดท่าเรือมาเรื่อยๆ แล้วก็อัปเกรดการเชื่อมโยงให้มันมีปริมาณรองรับปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นเพิ่มจำนวนตู้รถจักร เพิ่มเขตทางจากทางอ่า
อืม
จากทาง หนึ่ง เมตร เพิ่มทาง Standard Gauge ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่
อืม
นะครับ เป็นขั้นตอนไปเรื่อยๆ ซึ่งโครงการนี้คิดว่าน่าจะเสร็จเต็มเฟส ถ้าตามแผนอยู่มันไม่เกิน สองห้าแปดสอง
สองห้าแปดสอง อะฮะ
ก็อีกสักประมาณ ยี่สิบ กว่าปี
อืมโครงการใหญ่มากเลยนะครับ
นะครับ โครงการใหญ่มากก็จริงๆ หนึ่งล้านล้านนะพี่
อืม
มูลค่ามหาศาล
มมหาศาลมากเลย
ต้องหาเอกชนมาช่วยร่วมลงทุน
เออ
คอนเซปต์โครงการโครงการนี้ไปตอนแรกครับ เงิน หนึ่งล้านล้าน รัฐบาลไม่ได้เป็นคนจ่าย
อืม
รัฐบาลอาจจะจ่ายอยู่ประมาณสักหลักประมาณสัก สองถึงสาม แสนล้าน เพื่อจะลงในส่วนการจัดหาและให้บริการเช่น
ครับ อืม
การเวนคืนที่ดิน พื้นที่โดยรอบว่าอาจจะเป็นหมื่นล้าน
อืม
สองหมื่นล้าน การทำเส้นทางเบื้องต้น เช่น ทางรถไฟทางคู่มาเพื่อเป็นการเป็นคอริดอร์หลักในการเชื่อมโยงระหว่างทางรถไฟเดิมกับทางรถไฟกับท่าเรือสองท่า เอกชนจะเข้ามาอาจจะเข้ามาในส่วนของตัวทางรถไฟ standard gauge ที่เข้ามาเชื่อมโยงระหว่างสองท่าเรือ และการสร้างท่าเรือประมาณนี้ครับผม
อืม ตอนนี้อย่างที่น้องแบงค์พูดไปตอนต้นรายการ
ครับผม
ว่า ครม.ก็รับทราบแล้วก็ให้ไปคุยทาบทาม
รับทราบใช่ครับ ใช่ครับไปทาบทามเอกชน
กับภาคเอกชนอ่า
ระดับโลกนะ
เอ่อ ระดับโลกที่เขามีความเชี่ยวชาญในการทำลักษณะอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะเพราะว่าคนที่ทำระดับนี้ได้ไม่ใช่ฮะ
นะ
มีไม่ ใน ในระดับโลกเองก็มีไม่ได้เยอะครับ
ไม่กี่บริษัท
ไม่กี่บริษัทน่าจะหลักไม่ถึง
อ่า
สิบ บริษัทระดับโลก เพราะว่ามูลค่ามหาศาล หนึ่งล้านล้านเนี่ย ต้องไปหาแล้วก็อาจจะมีการร่วมทุนระหว่างบริษัทหลายๆประเทศ
อืม อือฮึ
ร่วมกันนะครับพี่
อยากให้น้องแบงค์วิเคราะห์ครับ จากจุดตรงนี้ต่อไป มันจะเป็นขั้นตอนยังไง มันใช้ระยะเวลานานไหม ไปทาบทามได้ไม่ได้ ถ้าเกิดได้เสร็จปุ๊บ มันต้องทำยังไงต่อ
อืม โอเค
เออ ให้เห็นภาพนิดนึงเออ
อ่ะให้เห็นภาพเนาะ ก็ในแผน อันนี้เป็นแผนที่จากมติครม.เลยนะครับ หลังจากที่เขาได้ เอ่อ รับทราบโครงการจากทางครม.มาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เราก็จะเข้ามาที่โซน เอ่อ การรับฟังความเห็นจากรถโชว์จากต่างประเทศนะครับ เขาระบุไว้ประมาณให้เสร็จประมาณมกราคม สองห้าหกเจ็ด ก็ประมาณสองถึงสาม
อ๋อ
เดือนไปกระจายตัวก็คือไปคุยกับนักลงทุนต่างประเทศหลายๆประเทศเนาะ
ครับ อืมอืม อืม
หลังจากนั้นปุ๊บเขาก็จะตั้ง เอ่อ พรบพัฒนาเศรษฐกิจภาคใต้หรือ เอส อี ซี ที่ผมบอก เขาจะจัดตั้งพรบขึ้นมาคล้ายๆ
อ๋อ
อี อี ซี เลยเพื่อที่ทำให้
ครับ
เอ่อ มีความสะดวกในการให้บริการกับนักลงทุนที่สนใจจะเข้ามาทำในพื้นที่นี้
ครับอืม
ให้ เอ่อ ส่วนผลประโยชน์พิเศษ
อืมเรื่องภาษี
ให้กับนักลงทุน
เรื่องการลงทุนอะไรต่าง
ใช่
ๆอาครับๆ
ใช่เลยใช่เลย ใช่เลยครับ
อืม
ก็คิดว่าจะเสร็จภายในธันวาคม สองห้าหกเจ็ด
หกเจ็ด อา
นะครับ ระหว่างนี้ปุ๊บ เขาก็จะมีการคัดเลือกผู้ลงทุนประมาณปี สองห้าหกแปด ประมาณกลางๆปี สองห้าหกแปด เนี่ย
ครับ
จะมา จะมีการคัดเลือกผู้ลงทุน มีประกาศ
อือฮึ
ประกาศตัว เอ่อ พรบ เอ้ย ประกาศตัวประมูลนะครับ
อืม
เพื่อจะหานักลงทุนเข้ามา จากนั้นพอประกาศปุ๊บ เขาคิดว่าเขาจะคัดเลือกให้เสร็จภายในมิถุนา สองห้าหกแปด
หกแปด
ครับ
ก็ สอง ปีนะ
ใช่ สองปี
โดยประมาณจากตรงนี้นะครับถึงจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น
โดยประมาณใช่ครับ ใช่ครับแล้วระหว่างนี้เขาก็จะมีการเวนคืนที่ดิน
ครับ
ตั้งแต่ประมาณช่วงปี หกแปด ถึงปี หกเก้า เนี่ยต้นปี หกแปด
อืม
ถึงก็ประมาณ สอง ปีมีการเวนคืนที่ดิน
ครับ
ถึงปี หกเก้า นะครับ
อือฮึ
หลังจากนั้นเสร็จแล้วปุ๊บ คู่ขนานกันไปก็จะมีการเซ็นสัญญาหาเอกชนมา
อือฮึ
พอเอกชนเข้ามาร่วมทุนปุ๊บ
ร่วมทุน
เริ่มงานก่อสร้าง
อืม
เริ่มงานก่อสร้างเขาประเมินไว้ว่าปลายปี หกแปด จะเริ่มงานก่อสร้าง
อืม
จะเสร็จประมาณปลายปี เจ็ดสาม
เจ็ดสาม ปลายปี หกแปด สร้างนะ
เริ่ม เริ่ม หกแปด
อะฮะ
จะเริ่มเห็นตอกเสาเข็มอันนี้ตามแผนนะครับ
อะฮะ หกแปด หกเก้า
หกแปด หกเก้า เนี่ยจะเริ่มก่อสร้างเสร็จปี
อา
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
ใช่ครับ
อันนี้
เราก็คาดหวังจากแผน
จากแผน จากจาก แผนตรงนี้นะ
อันนี้ดอกจันไว้นะครับ ว่าผมเอามาจากใน เอ่อ เอกสารประชุมครม.
อะฮะๆ
อ่ามันเป็นเอกสาร publish ของการประชุมครม.ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องไปดู follow up ว่ามันจะเป็นตามแผนไหม
ตามนี้หรือเปล่า
ใช่
อันนี้เขาวาง วางเส้นทางเอาไว้ก่อน
วางเส้นทางให้เราเห็นชัดเจน
อาให้เห็นภาพไว้ก่อน
อ่า เรา เราเผื่อเผื่อเผื่อใจบวกลบไปหน่อยแล้วกัน
โดยประมาณนี้
อ่ะ ก็แค่นั้นว่าอาจจะบวกลบปีสองปีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีปัญหา
อา นะครับ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็คาดหวังครับ ว่ายังไงเนี่ย ตรงเนี้ยอยากให้มันจบสักที
อืม
ประตูฝั่งตะวันตกของไทย ไม่ว่ามันก่อนหน้านี้มีแผนมากระบี่ มาสตูล สุดท้ายตอนนี้เรามาคุยกันที่ระนอง ขอให้มันจบสักที เราจะได้มีประตูที่เป็นบานใหญ่ๆ ไว้เปิดรับนักลงทุน นักท่องเที่ยว และการเศรษฐกิจภาพใหม่ของภาคใต้
นะครับถือว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจมาก
ครับผม
เพราะว่าจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็ศักยภาพด้านการค้าของไทย
ใช่ครับพี่
เอ่อ ในสองฝั่งทะเลเลย
ใช่ ใช่เลย
นะครับนะ เอาละครับ วันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับอัปเดตประเทศไทย โดยเพจโครงสร้างพื้นฐานประเทศไทย The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่